สวัสดีครับเช้านี้นะ เขาก็มา ยามลอบกันคือเก่านะครับนะ เมื่อวานย้ายจากอีกด้านหนึ่งมาใส่อีก ห้วยหนึ่งนะครับ สามลัง นะครับก็เดี๋ยว สักครู่ไปลุ้นกันนะครับนะว่ามื้อนี้จะมานบ่นะครับ ก็เมื่อวานถือว่าโอเคเลย นะครับนะไปเบิ่งกันนะครับหลังแรกเป็นยังไงนะครับ โอ้อะไรเนี่ยพี่น้อง โอ้ยดูจากหางแล้วนะครับ รุ่นใหญ่ ดูนะครับโอ้ย โอ้อยู่ด้วยกันเลยนะพี่น้องนะดูดิหมานทั้งงูหมานทั้งปลาพี่น้องเอ้ย ดูดิ งูสองตัว ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งนะครับนะ หมานแล้วมือนี้ ดูพี่น้อง ตัวเบ้อเร่อเลยงู ปลาคอกับตัวใหญ่ งูกับตัวใหญ่ อือเยอะจริงๆ อ้วนฉิวเลย ปลาดูงูก็อ้วน โอ้ข้างหลังนี้พี่น้อง งูสองตัวปลาตัวหนึ่ง ปลาก็ตัวใหญ่ งูนี่รุ่นแขนกิ้วเลยทั้งสองตัวโอ้ ตายเรียบน้ำขึ้น เอ้าได้ถิ่มหมดละตัวนี้มีกินแล้ว นี่หลังนึงพี่น้อง หลังนี้รอบบวมๆอยู่นะ ห้อยบวมๆกระทุงขึ้นตรงนี้นะครับนะ น้ำก็ส่งขุ่นๆอยู่ข้างล่าง ยกเบิ่งก่อนมีหยังบ่ อุ้ยงู อีกแล้วครับท่านโอ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้าโอ้ ช่อนใหญ่ตัวหนึ่งช่อนใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ มาอีกแล้ววันนี้นะ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ น่าจะหกขีดนะครับนะ โอเคครับ เก็บปลาก่อน อันนี้ลอบสักดาด้วยพี่น้องหลังแรกมาเบิ่งให้เรื่องไอไฮปื้ยพี่น้องเอ้ย นี่ปาดปลาไหลไง ตัวโทโทโทรุ่นแขนกิ้วเลยพี่น้อง โอ้มันเครื่องโลบหรือตัวเดียวเนี่ย อีกตัวหนึ่ง กับลูกนะครับนะ ไงครับไงเนี่ย โทโทแต่ว่าตายแล้วนะครับพี่น้อง น้ำขึ้น อ๋อหมานครับหมาน ครับเช้านี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับนะ แต่ว่าตรงนี้โอ้งูมันหลายไปหน่อยพี่น้องนะครับงูเยอะนะครับปลาก็เยอะอยู่ นะครับ ก็ถือว่า ได้ตัวใหญ่อยู่นะครับสองตัวนะครับ กระดาษมันจากโลสองขีดโลสามขีดนะครับสองตัวนี้นะครับก็พอได้กินอยู่นะครับพี่น้องนะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับนะ